โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด บ้านศรีเชียงใหม่ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนมีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบ คน เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ซึ่งบริหารงานโดย นายประวิตร มิ่งขวัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ และมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์สหกิจ หนึ่ง คน ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหารด้วยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานการศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงสร้างการบริหาร และแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานทั้งสี่งาน ตามแผนปฏิบัติการประจำปี สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการสอนที่มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรม ทำให้โรงเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดี สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณการเงิน และสินทรัพย์โรงเรียน ได้ดำเนินงานตามระบบจัดการงบประมาณการเงิน และสินทรัพย์ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใส เป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ และเบิกจ่ายเงินงบประมาณตามโครงการ ในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารและการพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงานตลอดจนส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะและคุณลักษณะตามมาตรฐาน ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา และพัฒนางานด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา สรรหาอัตรากำลังที่ขาดแคลนและตรงตามสายงานการสอน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้จ้างครูอัตราจ้างวิชาเอกที่ขาดแคลนได้แก่ เอกภาษาไทย ครูจักรพันธ์คำเบ้าเมือง และเอกพละศึกษา นายประพังกรใจบุญชื่น ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บริบทของโรงเรียนจัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้น มีสนามฟุตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล ลานกิจกรรมเทควันโด เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีโรงอาหารที่มีมาตรฐาน จัดให้มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด และเพียงพอสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และบุคลากรทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในโรงเรียน มีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียนศึกษาวิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล พร้อมดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสม กับบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายทุกฝ่าย สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินงานตามแผนโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับแก่คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ทำให้ได้รับรางวัล บุคคลแห่งปีระฆังทอง และรางวัลคนไทยตัวอย่าง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า งานอื่นๆได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มีคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักที่สำคัญ ตามนโยบายของกระทรวงดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่วิทยากร การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รุ่นที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ปฏิบัติหน้าที่คณะนิเทศ ติดตามการจัดการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามมาตรฐานสถานศึกษา เด็กประถมวัยแห่งชาติระดับอำเภอ สาม ปฏิบัติหน้าที่วิทยากร โครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี